สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้เป็น Day ทู ของไต้หวันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปตลาดปลานะครับ ซึ่งเราสามารถเดินเข้าไปซื้อพวกซูชงซูชิได้เหมือนแบบญี่ปุ่นเลยนะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์ร้านช้อปปิ้งมีหลากหลายร้านมากที่น่าสนใจแต่ว่าเพิ่งรู้ครับว่า Oak Room ปิดอาจจะ skip Oak Room ไปนะครับ ตัว Oak Room เนี่ยก็จะมีร้านเสื้อผ้าย่อยอีก สอง ร้านนะครับ ซึ่งเป็น สอง ร้านที่ค่อนข้างโด่งดังประมาณนี้ครับ เช่นแบบ Uncle Jude เนี่ยก็เป็นของ Oak Room เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปเดินทัวร์กัน ก่อนเริ่มต้นวันครับต้องทานข้าวเช้าก่อน ข้าวเช้าของที่โรงแรมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ หลายคนอาจจะแบบเอ้ยอาหารเช้าไต้หวันเป็นไงผมเลยอยากมาลองดูนะครับ หลังกินข้าวเช้าเราไป ลุยกันต่อครับ เมื่อสองท่านข้างหลังไม่เคยมาที่ไต้หวันเลยก็ต้องมาตลาดปลานะครับ ตลาดปลานี้เป็นแบบ tourist spot อันนี้ก็จะเป็นซูชินะฮะ อันนี้เป็นโฮตาเตะ เดี๋ยวจะเป็น
ซาชิมิ
อาคามิ
มีเป๋าฮื้อด้วย
นี่ สตูเนื้อรวมเป็นไข่ม้วนปลาไหลครับโหดูน่ากินไปหมดเลยครับอันนี้คือเผือกทอดนะครับ ส่วนอันนี้ปลาหิมะ สองร้อยอันนี้เป็นหัวปลาแซลมอนครับ แล้วก็ปลาเป็นตัวแล้วครับนี่ดูน่ากินมากเหมือนกัน ปลามาสองชิ้น โฮตาเตะหนึ่งข้าวหนึ่ง
อ๋อมันมีแบบมีแบบไม่มี
น่าลองสุดๆครับ น่าลองทุกอย่าง ข้าวผัดครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ มีอันนึงที่ติดใจมากๆเลยก็คือปลาหิมะครับ ชิ้นใหญ่ขนาดนี้สองร้อยอันนี้ก็โคตรคุ้มครับ โอเค ถึงแม้จะเป็นซูชิอาคามิ แต่ว่ามันมีอูนิมาครับสองชิ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวเจี๊ยก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอีกที่หนึ่ง คือปกติโฮตาเตะที่บ้านเรามันมาเป็นแบบชิ้นๆหั่นแว่นใช่ไหมอันนี้มามาเป็น
เป็นตัว
เป็นตัวสามร้อยเจ็ดสิบห้า
มาเป็นเนื้อเลย
คือค่าเสียหายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถือว่าไม่แพง ไม่แพงเลยกับของที่ที่ได้มาทั้งหมดนี้นะครับ อูนิ ดูอาคามิดิ
กินได้ยังครับ
อันนี้ครับว่าฟินสุดนะตอนนี้คือโฮตาเตะมันมาเป็นตัวแบบนี้ฮะ ดูครับซื้อที่ไทยมันแบบชิ้นหนึ่งคำหนึ่งประมาณ
คำถ้าเป็นซูชิคำหนึ่งตกประมาณสองร้อยแปดสิบแต่ที่เนี่ยมาแบบ
มาเป็นตัวด้วยนะ
มาเป็นตัวทั้งกล่องสามร้อยกว่าบาท
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันยังไงก็คุ้มครับ
คุ้มมากอันนี้
ลุยฮะ
เขาจะเอาเขาจะผ่าครึ่ง
เนื้อมันยังติดหวานอยู่ด้วยนะ
นี่อุนิครับ อุนิเป็นอะไรที่ไม่กินที่แบบสดมากๆ จะออกขมๆหน่อยนะครับเป็นไง <laughs> อุนิฮะ อุนิขอบางหน่อย
มัน creamy แล้วมันหวานอะไม่มีติดขมติดคาวเลยนะ มันหวานแล้ว creamy เลยอะ
นี่คือแบบสุดยอด
เริ่มอยากกินมั้ง
อ้าว
เข้าไปซื้อเพิ่ม
เดี๋ยวต้องซื้อเพิ่ม
คือถ้ากินปลาตัวที่มันแบบสดๆ มากๆ แล้วอร่อยโฮตาเตะเงี้ย
คุ้มยังไงก็คุ้ม
พูดเลย
ไม่มาเค็ม
แต่เค็มแต่เค็ม
เค็มเค็มเค็ม
เค็มเค็มไปหน่อย
พี่ป้อมอ่ะพี่ป้อม
ผมว่ามันก็น้องๆญี่ปุ่นนะแล้วราคาราคาดีอะเฮ้ยแต่อูนิดีนะ
คุณนี่ดี
ดีดีแล้วราคาแม่งก็ดี
ใช่ใช่ทุกอย่างดี
ไม่ได้กินอูนิ
มา Salty ครับ แต่ว่า Salty มันเปิดตอนบ่ายโมง อันนี้เที่ยงครับ เที่ยง ห้า นาทีก็ยังไม่เปิดครับ เพราะฉะนั้นไปเดินเล่นก่อนฮะ ปกติแล้วร้านเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเปิดประมาณบ่ายครับ มีบางร้านบ่ายสอง
ใช่ครับบางร้านไม่เปิดวันนี้ด้วยครับ
วันนี้วันจันทร์พอดี
เพราะฉะนั้นก็ทำการบ้านมานิดนึงฮะ ไม่ได้ทำการบ้านเลยฮะ เดี๋ยวไปเดินเล่นตรงสวนสาธารณะข้างหน้า ย่านที่ดีต้องมี Aesop จริงๆครับ อย่าง Aesop ประเทศไทยอยู่ที่ทองหล่อซอย สิบสาม นะครับก็เป็นย่านที่ดีมากๆ มี Adidas อยู่ข้างหลังครับ ใครอยากไปเดินดู Adidas ไหมฮะ ย่านที่ดีนะ
Yeah จงชัน
ที่นี่ร้านเสื้อผ้าผู้หญิงเปิดเร็วกว่าผู้ชายเยอะมากฮะ <laughs> คือโอ้โหเปิดเต็มเลย Fight against the world คือเปิดน่าจะเปิดบ่ายสองมาวะพี่มิก
เปิดบ่ายสาม
<laughs> เปิดบ่ายสามโอ้โห เดี๋ยวเราไป Uncle Jude กันที่แรก
มีสมาชิกใหม่จอยวอล์กครับ
บัตรจอยมาตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้มันเพิ่งตื่น
เอาละครับ
เดินไป Uncle Jude ครับ Uncle Jude ฝั่งขวาครับ Uncle Jude เป็นไงบ้างครับพี่มิก
เจ้าของ Oak Room เขาจะมี สาม ร้าน มันจะมี Oak Room มี
โอเค
Salty แล้วมี Uncle Jude ครับ Uncle Jude เนี่ยเป็นร้านที่ราคา tier ถูกที่สุด casual แล้วก็คือแบบอ่ะอย่างคามาคุระเชิ้ตก็จะไปรวมอยู่ Uncle Jude หมดเลย
โพสเชิ้ตที่อยู่ขายที่ Oak Room ก็จะเป็นแบบ tier ที่สูงกว่าเช่นแอสชาง
ใช่ Oak Room ก็จะเป็น Ascot แชงวางอะไรเงี้ย มีมือสองแบบทุกอย่างเลยรองเท้าหมวก
เฮ้ย มีหมดเลยเหรอ
มีหมดแต่ว่ามีมีอย่างละนิดๆ ไม่ได้มีเยอะมาก
แล้วมีมือที่สาม
คิดมานานคิดมานาน
ตัดออกเลยตัดออกตัดออกเลยตัดออกตัดออก
สามพันไซส์ M
Holiday and Brown
Damn, what size is?
ของดีทั้งนั้นเลยอะคามาคุระ knitwear ครับ กับคามาคุระที่ทำกับ Moon Castle นะ อยู่นี่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ casual wear จริง ๆ นะ ก็จะเป็นแบบ camp collar หลากหลายรูปแบบนะครับ Portuguese Flannel ครับข้างล่างก็
โอ เอ เอส Company
โอ เอ เอส
เป็นแบบ Swedish brand
เท่ดีนะ
หาซื้อไม่ค่อยได้นะในเอเชีย คือเห็นใน ไอ จี บ่อย แล้วราคาจับต้องได้หมดเลย
คามาคุระแนว casual ก็อยู่นี่ กางเกงโยงกางเกงยีนของนี่ก็จะเป็น full house นะครับ แล้วก็จะมีBarnstormer เท่ดีนะไหลตกหน่อยของอะไรอะ่ะ
Anthology
เฮ้ยรองเท้ามีให้เลือกเยอะมากครับ นี่ อันนี้ Oriental นะครับ จอลอบนะฮะเป็นมือสอง นี้เป็นแก๊งมือสองนะครับ ตัวอย่างเช่น Oriental คู่นี้ครับ มือสองครับ เก้าพันห้าร้อย ไม่ถึงหมื่น ใครไซส์ได้มาเอาครับ เก้าพันห้าร้อย มาดูจอลอบฮะ สองหมื่นห้าพัน ครับ มือสอง
ไซส์เจ็ดครึ่ง
ไม่ไม่มีไซส์เราเพราะว่าผมดูหมดแล้ว
ไซส์เจ็ดครึ่งไซส์คุณนี่ นู่นมี เจ เอ็ม Weston ด้วย เท่าไหร่
หก
ก็มาลองดูได้ครับ ยกเว้นข้างล่างนี้นะครับ อาซาฮีลงมานี่ไม่ใช่นะครับ เหมือนเป็นแหล่งขุมทรัพย์ ส่วนอันนี้ Anthology เท่าไหร่นะ
Full suit แปดพันกางเกง
Full suit แปดพัน ลองกางเกงดิ How how you how you
I'm fine, I'm fine.
Good, bro. Next stop I will go to your shop, huh?
Yes.
<laughs>
When finish like two a m I woke up eight a m.
You're a tough guy.
Yeah, he he is he is tough guy, so just forget about him. อันนี้คือ Uncle Jude นะครับ เขากำลังจะเปลี่ยนชื่อนะครับเร็วๆนี้จาก Uncle Jude เป็น Uncle Archive นะครับ ตอนช่วงปลายปี ส่วน Salty จะเปลี่ยนเป็น The Uncle นะครับ ใครมาก็อาจจะเจอชื่อร้านแปลกๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินไป Salty นะครับ มีหัวหน้าทัวร์อยู่ทางเนี้ยหัวหน้าทัวร์ Take us to your store.
Yes, let's go this way. Sortie is uh, in the French.
Yeah.
Sortie is named like a station, and here is a station five.
好的 好的。
Salty V.
But we got to change the name soon, very soon.
Like to be uh, the uncle.
Yeah, the uncle.
Okay. Salty นะครับ มาจากชื่อฝรั่งเศส
Sortie means exit, I think.
ก็คือทางออกที่ ห้า แหละผมว่า
เออทางออกที่ห้าอะไรเงี้ย
ทางออกที่ห้า ก็สามารถเดินมาถึง Salty ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ไม่ไม่น่า relevant information เท่าไหร่
เครื่องหนังมี Anatomica ครับ แล้วก็ Husbands ครับ อันนี้เท่มาก อันนี้เป็น Euro นะครับเราอยู่นี่ด้วยนะครับ วาโควาก็อยู่นี่ครับ จริงๆเขาดังรองเท้า แต่ก็มีกระเป๋าให้เลือกด้วยนะฮะ Drex
Espadrilles สีขาว
ซึ่งอันเดียวกับที่คุณใส่อยู่ แต่คนละสี
ใช่ครับ นี่สี navy
แล้วก็มีกางเกง Tangent ด้วยนะครับ Tangent อยู่นี่ อันนี้คือ
Howlin Anatomica ปกมันแบบฉีกขนาดนี้เลยสี่พันสอง
แล้วก็มี Gitman Bow นะครับ ร้านนู้นจะเป็น Gitman Bow มือ สอง อันนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตแหละของ Gitman Bow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ made in ยู เอส เอ นะครับ ราคาอยู่ หกพันสี่ร้อย ครับวอลไซอยู่นี่หมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นโอเวอร์โค้ทและโค้ทหน้าหนาวนะครับ แล้วก็เรนโค้ทนะครับ ก็คือเป็น trench ด้านในด้านใน ด้านในมี casual นิดนึง นี่อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็น Informale สวยงาม
เป็น drawstring ครับ
ได้อะไรจากร้านนี้ไปบ้างครับ
เนี่ยครับ เดี๋ยวจะโดน
หมวกฮะ จริงๆ อันนี้อยู่ Oak Room นะครับ
ใช่ใช่
<laughs> Oak Room วันนี้ปิดเขาเลยส่งสต็อกมาให้ที่นี่นะครับถือว่าเป็นโชคดีของคุณ
ส่งมาไว้ให้ที่ Sortie ต้องซื้อแล้วก็ต้องซื้อแล้ว บังคับซื้อ
ครับท่าน
From now เดี๋ยวพี่ปอมมันจะเปลี่ยนกลายเป็นลุคทะเลละกำลังเล็งตัวนั้นอยู่ฮะ
ผมน่ะโดนสองชิ้นแล้วมี Drake Jacket
มี Drakes
อ่า แล้วก็ค้นพบอันใหม่
ริป้าริป้าซึ่งริป้าริป้าคือกางเกงตัวนี้ด้วย
ริป้า ใช่ครับใช่ใช่
ที่ใส่อยู่ อันนี้ก็ริป้าริป้า
อันนี้ก็ริป้าเหมือนกัน
ผมว่าคุณใส่อันนี้โคตรเท่
เดี๋ยวลอง
Beach Boy.
<laughs> โอเค Thank you so much for you guys.
Thank you.
Take care, take care, take care,
Yeah.
take care.
Thank you.
Safe flight.
See you.
See you in
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you.
See ya, see ya,
See you. See you in Thailand.
see ya soon, huh? Soon. Last stop ครับกับ Anthology ไต้หวันครับ ข้างในมีแบรนด์ Ready to Wear ของ Anthology แล้วก็มีแบรนด์อย่าง Bison and Co ที่นี่ด้วยนะครับ ใครอยากตัด เอ็ม ที เอ็ม หรือ Bespoke ก็มาที่นี่ได้ครับ Anthology ไต้หวันนะฮะ ไปเข้าไปดูกันข้างในเดี๋ยว อันนี้คือ Lazy Jacket นะครับ
This is your your like
ร้านสวยมาก Anthology เป็นร้านที่อยู่ที่ฮ่องกงก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดขยายที่ไต้หวันนะครับ ร้านที่ไต้หวันเนี่ยก็จะมีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายครับ อย่างเช่น Bryson and Co นะรู้จักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าซึ่งทำกับ Coken and Jones อันนี้เป็นรองเท้าพิเศษที่ทำคู่กันนะครับ ที่นี่ยังมีของที่หายากมากๆก็คือตัวนี้ตัวนี้เป็น Stefano Bemer นะครับทำกับ Anthology อันนี้บัสก็ทำออกมาได้สวยมากๆเหมือนกันนะฮะร้านสวยมากร้านสวยมาก เห็นอันนี้นึกถึงพี่เต้ย
Are these ready to wear here? No ready to wear.
มาเพื่อมาจัดสิ่งที่ชาวแก๊งมี
Thunderbird.
Thunderbird นะฮะนี่เป็น slipper ที่ทำให้กับ Bryson and Co เท่านั้นนะครับ ของโบฮิวนะครับ ตามพี่เต้ยมาครับตามพี่เต้ย คนนี้น่าจะโดนตามพี่เต้ยเหมือนกัน
นี่มันสลิปอย่างนี้นิดนึงป่ะ Larger.
จะมีคนโดนอีกแล้วเหรอ
Too small.
Too small
Yep.
นี่คือไซส์อะไรพี่
This is forty-eight.
อ๋อสี่สิบแปด
You can try. I think I think it fits you.
Wingman อ๋อ Wingman Jacket
Yes. Wingman, the wingman jacket.
เฮ้ย มันเข้ากับคุณเหมือนกันนะเนี่ยอ่านอกจากนั้นแล้วก็จะมีแจ็คเก็ต เอ็ม ที เอ็ม Bespoke นะครับ ใครชื่นชอบก็มาลองได้ครับที่ Anthology ไต้หวันนะ ตัวนี้เท่าไหร่ Wingman ผ้าลินินร้อยสีขาว
สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยไต้หวันดอลลาร์ครับ
อ่า ก็ convert มาเร็วๆ ก็ประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อยประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า
คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเลือกที่จะซื้อไม่ซื้อ เนื่องจากเขาเป่ายิงฉุบกับผมนะ
เออ
<laughs> พอดีเขาเป่าชนะก็เลยเขาเลยต้องซื้อนะ
ต้องซื้อ
แล้วถ้าเป่าแพ้ก็ซื้ออยู่ดี
เออไม่แน่ว่ะ
ก็อยากได้อะอยากได้มันก็ต้องซื้อ
ท้ายแล้วครับก็มาจบที่ร้าน Kohler ครับ Kohler ไต้หวันนะฮะคราวที่แล้วคือเรามางานเปิดร้านใช่ไหมรอบนี้คืออยากมาแนะนำครับเผื่อใครสนใจอ่ะจะมาตัดสูทหรือซื้อของครับที่ร้าน Kohler เป็นอีกร้านหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้าไปดู fitting พี่มิกครับ พี่มิกตัดไว้คือเป็น Black Label ของ The Kohler นะครับ แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye แล้วน่าจะพาไปครบๆแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ bye
ไม่ได้ครับ เกิดมาตัวเตี้ย
เกือบได้
แต่จริง
เกือบได้ Anthology
คงมันแกไม่ได้ด้วย
แต่อย่างอื่นยาว
เฮ้ย
ออกช่องนะเนี่ย
อันนี้ตัดทิ้งใช่ไหม
นี่ก็เบิร์ดครับ
Thunderbird ฮะ Thunderbird Gang Thunderbird The Gang จริง
เบิร์ดแกง
ๆ แล้วพี่ปอมกำลังจะจัดเสื้อแจ็คเก็ตลินินนะครับ
เอาเหรอ
สีขาว
เฮ้ย
Wingman ว่ะ จริงจังว่ะ
วิงบอย
Wing you both are you both are my wingman.
ทันเดอร์ เบิร์ดทันเดอร์เบิร์ด
Wingman